เทคนิคในการปลูกผักบุ้งในขวดไม่ต้องรดน้ำบ่อย
อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ดินเพาะปลูกนะครับ แล้วก็กรรไกรไว้สำหรับตัดขวด แล้วก็หัวแร้งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะทำการตัดขวดนะครับ ตัดตรงปากขวดนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นที่เพาะเมล็ดผักบุ้งนะครับ จากนั้นนะครับจะใช้หัวแร้งนะครับในการเจาะรูระบายน้ำ จากนั้นก็นำเมล็ดผักบุ้งนะครับ ที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ แนะนำให้แช่ไว้หนึ่งคืนนะจะทำให้ผักบุ้งงอกง่ายมาก จากนั้นเราก็เติมดินก่อนครับ เติมดินลงไปใน ขวดที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็นำเมล็ดผักบุ้งที่เราเพาะไว้นะครับนำมาโรยนะครับ นำมาโรยนะครับ จากนั้นก็ใช้ดินกลบนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็รดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็นำไปไว้ในที่ในร่มนะครับ แล้วก็รดน้ำวันละครั้งก็พอ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ เมล็ดผักบุ้งของเราก็จะงอกนะครับ
พอผักบุ้งโตนะครับ เพื่อนๆไม่อยากรดน้ำบ่อยนะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับ ลองนำวิธีผมไปใช้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ จะเห็นว่านะครับตรงปากขวดนะครับ ผมใช้เชือกนะครับ หรือจะเป็นเศษผ้าก็ได้นะครับ ที่ดูดซับน้ำได้ดีนะครับ ก็เราก็จะนำมาใส่ในรูนะครับ ปากขวดนะครับร้อยเข้าไปแล้วก็มัดเป็นปมไว้เพื่อที่จะไม่ให้เชือก จากนั้นเราก็ปิดฝาเกลียวไว้นะครับ ไม่ต้องปิดแน่นนะครับ แค่ให้ฝาขวดอยู่ก็พอนะครับ แล้วก็ นำไปใส่ไว้ในขวดน้ำนะครับ ที่เราปลูกผักบุ้งนะครับ รดน้ำแค่วันละหนึ่งครั้งก็พอนะครับ เพราะว่าน้ำที่รดไปนะครับ ก็จะไปอยู่ในขวดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผักบุ้งก็จะดูดน้ำขึ้นมา เชือกก็จะดูดน้ำขึ้นมาแล้วแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรากผักบุ้งนะครับ เพียงแค่นี้เราก็ไม่ต้องมาคอยดูแลเรื่องรดน้ำนะครับ